สวัสดีครับที่นี่ร้าน d b u y by D นะครับวันนี้เรากำลังจะรีวิวกระเป๋า Super Soft ตระกูลเขาเรียกว่า easier series นะครับ ก็จะประกอบด้วย มีลิลักคุมะนะ แล้วก็ ไก่ตัวนี้ชื่ออะไรนะ อะไรโทริอะไรสักอย่างนี่นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเรื่องชื่อ แล้วก็มีโทโทโร่อีกหนึ่งตัว นี่เรามีออเดอร์ทั้งหมด 3 ใบครับ มีหมีขาวหมีน้ำตาล แล้วก็ไก่ที่มีออเดอร์แล้ว เราจะรีวิวให้ดูนะครับ เราจะให้ดูนะครับขนเป็นกำมะหยี่นะครับ เป็นผ้าเดียวกันกับ นี่ครับ เป็นผ้าเดียวกันกับตุ๊กตาที่นอนโทโทโร่นะครับ เราจะให้ดูนะครับนี่ครับไก่จะงอย นี่ครับ แกบแกบ แล้วก็นี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ใหญ่มากครับ เราแหกกระเป๋าให้ดูนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่าก้นมันใหญ่มากครับ ไซส์ใหญ่มาก นี่ด้านล่างครับผม นี่ด้านล่างครับ นี่ครับ ด้านล่าง มีจะงอยเท้าด้วย ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียบเรียบ นี่ครับกระเป๋า ผมจะลองไปแขวนให้ดู ปึ๊บ นี่ครับ กระเป๋าไก่คู่กับกระเป๋าเป็ด น่ารักไหมเล่า นี่ไงครับ นี่ครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ กระเป๋าไก่คู่กับกระเป๋าเป็ด นี่น่ารักไหม เอาละครับ ต่อไปเป็นหมี เช่นเดียวกันครับ หมี ภายใต้ด้านในของหมีเนี่ย ใหญ่มากเหมือนกัน ใหญ่ตุมๆครับผม นี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ดูด้านข้างครับ ไซส์เดียวกันกับกระเป๋าเป็ดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูด้านหลัง ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้โทโทโร่ เราจะไม่รีวิวหมีขาวนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกัน เอาล่ะ ต่อไปเป็นโทโทโร่ โทโทโร่ด้านหลังเนี่ย จะมีซิป นี่ฮะ จะมีซิป มีซิปบน นะครับ แล้วก็มีซิปหลัง เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู เดี๋ยวเอามือแกะก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ แวบ เอาละครับ โทโทโร่จะใบเล็กกว่าของ easier Bear นิดนึง นะครับ นี่ครับ โทโทโร่นะครับ โทโทโร่ก็จะมีซิปด้านหลัง แล้วก็มีซิปด้านบน ปึ๊บ นี่ปึ๊บ ชึบ นี่ครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็กว้าง ก็ไม่เชิงกว้าง ด้านหลังก็จะสามารถ เข้าไปถึงด้านตรงกลางของซิปได้นะเดี๋ยวเปิดซิปให้ดู ไว้ครับ นี่ครับ ภายด้านในของโทโทโร่ แบ็ค นี่ครับ นี่ครับ กว้างอยู่นี่กว้างเหมือนกันครับ เราจะไปแขวนให้ดูนะครับโตโตโร่ก็น่ารักพอสมควร เลยทีเดียวนี่ครับ เดี๋ยวเราจะแขวนโตโตโร่ให้ดู นี่นะครับ นี่โทโทโร่ ไก่เป็ด เอาหมีมาอีกตัวหนึ่งมาหมี นี่ครับ โตโตโร่ไก่เป็ดและหมี นี่ครับผม โตโตโร่ไก่เป็ดและหมี จากร้านดีบายไปดีครับผม super soft นุ่มสุดๆ